ดวงตาคู่นั้นได้มองจ้องฉันเป็นครั้งที่เท่าไร สองมือเธอนั้นจะนับอย่างไรกี่ครั้งคอยประคอง
ฉันเคยบอกว่ารักกับเธอหรือยัง
อืม ฮะ ทำไมต้องหลบกล้องด้วยอ่ะ
ฮอกไกโด scallop นะคะ
วิดีโอเหรอ่ะ
จะเป็นอย่างนี้พร้อมครีมซอส
อ๋อ
ข้างในเป็นยังไงไม่รู้ ต้องกินทีละชิ้นหรือว่ากินทั้งคำมือใหม่หัดรีวิว
อืมมันเป็นสกาลอปยัดไส้อ่ะ
อร่อยว่างั้น อยากได้แล้วไง
เขารู้ได้ไงเราจะแต่งงาน
มา
ตอนเดินเข้ามาเป็นเพลงแต่งงานตื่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 นเป็น <laughs> ไม่สังเกตใช่ไหม
ฉันเคยบอกว่ารักกับเธอหรือยัง
นั่งคนเดียวโถ่เอ้ย ครับ
เป็นเรสมิราวพีเจียนนะครับผมตกแต่งด้วยกันกับข้าวโพดอ่อน
ชิ้นตัวนี้แล้วก็สีดำๆเนี่ยจะเป็น black garlic puree นะครับราดอีกทีด้านบน ตัวซอสครับจะเป็นวิสกี้ bourbon sauce นะครับ
ขออนุญาตปิดท้ายด้วยไวน์แดงค่ะ อันนี้จะเป็นไวน์ของบอร์โดค่ะ
ครับ
จะเป็น Château Puylasac อยู่ในคลาส Grand Cru Classé ค่ะ
หอมได้กับไก่ไก่ย่างเลยนะ
ไก่ย่าง
ชี้ดิอันสุกระดับไหน
medium medium
มีเดียมแร
เดี๋ยวมาแลดูกันว่าอันไหนมีเลือด บินดังป๊อกป๊อก มีหนังด้วย
บอกแล้วว่าวันนี้ เป็น pigeon จริงๆวันก่อนดูไม่ออกเป็น pigeon วันก่อนไม่รู้ pigeon คือตัวอะไร
นี่ขนาด medium นะยังแดงเลยอ่ะ
ตื่นเต้นเหมือนกันนะ
คิดว่ามันคือไก่ก็คือไก่ อร่อยขึ้นมาแล้ว
ลุ้น
เอาของเขาไหม
อันนี้ขนาดกินข้าวโพด <laughs> กิน MK กินแต่ข้าวโพด นะกิน MK ไม่ได้กินข้าวโพดเพราะแม่ยังกิน อันนี้เปลี่ยนสีไวน์แล้ว
ฉันเคยบอกว่ารักกับเธอหรือยัง
ขอไปตั้งอีกตัวหนึ่งเป็น
อิ่ม
เหลืออีกของหวานช็อกโกแลต แต่แฟนกินพีเจนหมดแล้ว
หมดแล้วอันนี้ให้นะ
จ้าเดี๋ยวเขากินให้นะ ชนน้ำเปล่าดิ
ทิ้ง จริงๆวันนี้ต้องแต่งงานแล้วนะ
อย่างตอนไหนก็ล้างเหมือนเดิมเลย
ก่อนอาจจะคิดคำว่ารักคงไม่สำคัญเท่ากับใจเท่ากับใจใจที่เรามี
มีโยคะเขาห้ามกินแอลกอฮอล์
เอาไว้ชนแบบสวยๆก่อน
เดี๋ยวขอศึกษาหลายๆอันก่อน เป็นการใส่ร้ายน่าดูเลย
สั่งดอกกุหลาบมาให้นะไม่ใช่ของฟรีนะ <laughs> เดี๋ยวให้ดูว่าสวยไหม ไม่
ขอบคุณนะ กุหลาบดอกแรก
กุหลาบดอกแรก
ดูดิ
เห็นไว้ด้วย
ให้รู้ ฉันเคยบอกว่ารักกับเธอหรือยัง ให้ฉัน
ส่งดอกไม้ครับ
โอ้ย
จริงๆมีมากกว่าหนึ่งดอกนะ กล้องนี้อัดอยู่แล้วก็มีกล้องนี้ด้วย
โอ้ยมีคนมาส่งเลยอ่ะ
เออธรรมดาเห็นไหม
โอ้ยขอบคุณนะ เป็นเขาเรียกอะไรนะดอกไม้ครั้งแรกเลย
ก็ อันนี้ก็เป็นแหวนอีกวงหนึ่งนะนอกจากวงนั้น แล้วเราแต่งงานกันนะ
โอ้ย
น่าจะเปิดได้กล่องนี้
เรียนครับ ของขวัญพิเศษครับ
โอ้ยเศร้าเลยอ่ะ
มันก็ต้องประมาณนี้นะแต่ว่าเข็มขัดมันแน่น
อีกสักกี่หน อีกสักกี่ครั้ง ฉันก็จะยัง เลือก คนคนนี้กี่ร้อยเรื่องราวตลอดชีวิต
ไม่น่าโทรหาบอลบ่อยเหลือเกิน
ไม่แอบคือ
อะไร
เป็นตัวประเด็นตลอดเลยนะไม่รู้ว่าคืออะไร ถ่ายกับทีมงาน
ได้เลยครับ 1 2 3ครับ
จ้องฉันเป็นครั้งที่เท่าไร
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ดอกกุหลาบดอกแรก
ตั้งแต่รู้จักกันมาไม่เคยได้ดอกไม้เลย
แล้วโด่งสัมภาษณ์หรือมีวี่แววจะรู้มาก่อนไหม
ไม่อะเพราะปกติเป็นคนไม่ทำมาเซอร์ไพรส์เลย
ว่าเนียนมากเลย
แต่รู้สึกวันนี้รู้สึกวุ่นวายและรำคาญใจว่าแบบว่าอะไรคุยแต่ไลน์ยุ่ง แล้วก็กำลังนั่งอยู่ในห้องอยู่ก็แบบโบ๊ทมาเอาของทำไมต้องรีบลงไปเอาอะไร
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้สารวัตรเป็นไม่ได้เป็นสารวัตรนะเป็นผู้กำกับ
ผู้กำกับครับ
อีกสักกี่ครั้ง ฉันก็จะยัง เลือกคนคนนี้กี่ร้อยเรื่องราวตลอดชีวิตฉันช่างโชคดี ได้เคียงข้าง
อุ้มดอกกุหลาบไว้
อันนั้น
อยากจะขอบคุณที่รู้ใจเข้าใจสิ่งดีๆที่ให้มา อยากจะขอบคุณที่สัญญาว่าจะไม่มีวันห่างเหิน กับคนหนึ่งคนที่ไร้วันเวลาหมดกำลังที่ก้าวเดิน จากคนที่เคยเจ็บเหลือเกินที่ใจกลับกลายเป็นเบิกบาน ผ่านคืนวันโหดร้ายนานชั่วกาล กลับมีคนห่วงใยกันสุขใจทุกวันมีเธออยู่ข้างกาย เริ่มรู้จักความหวาน กับรักลึกซึ้งหมดใจ เริ่มรู้จักความหมายของคืนวัน
แค่คนหนึ่งคนกับหัวใจให้เธอหมดไปเลยที่ฉันมี จะเป็นจะตายจะร้ายดีไม่แค่ไม่เคยจะหวั่นไหว จะมีแต่เธอที่แสนดีร่วมทางตราบจนวันที่สิ้นใจ หนึ่งวันจะนานสักเท่าไรเธอไกลห่างเธอไปสักวัน ก็ผ่านคืนวันโหดร้ายนานชั่วกาล กลับมีคนห่วงใยกันสุขใจทุกวันมีเธออยู่ข้างกาย เริ่มรู้จักความหวานกับรักลึกซึ้งหมดใจ เริ่มรู้จักความหมายของคืนวัน
เดี๋ยวให้เพิ่มอีกดอกหนึ่งไหม
อีกสักกี่หน อีกสักกี่ครั้ง ฉันก็จะยัง เลือกคนคนนี้